นอนรอเลยนะได้พอดีโอเคนะครับสลับคู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอมก่อนนะครับ โอ้ โอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับเรามาเช็คที่หัวเข่านะครับตรงจุดหัวเข่าด้านบนนะฮะใช้หัวแม่โป้งเช็คดูกดดูนะเจ็บไหม เช็คดูเจ็บไหมครับต่อไปมาเช็คที่จุดน้ำเต้าตกนะฮะน้ำเต้าตก ตรงใต้หัวเข่าสะบ้าหัวเข่านะครับ เอาเช็คแล้วต่อไปมาด้านซ้ายนะครับมาข้างซ้าย นะครับนี้เราจะมากระตุกหัวเข่านะครับ มือขวาจับที่ข้อเท้ามือซ้ายไว้ที่ด้านบนหัวเข่าแล้วกระตุกเข้ามา1 2 3 4โอเคประมาณ3ทีเนาะโอเคต่อไปด้านนอกนะครับ หมุน กระตุก1 2 3เลนด้านในหมุนเข้า1 2 3เสร็จแล้วออกมาเอาแขนกระตุกหน่อยยัด ด้านใต้กระตุกตึ๊บ โอเคนะครับต่อไป เอาหัวเข่าขึ้นมาแล้วเอาเท้าของคนผู้ป่วยไว้ด้านบนนะครับเรามาเช็คหัวเข่าก็คือ เลข11นะครับตอนแรกเลข11กระตุกเขย่าดูกระตุกไหมไม่ ฝืดไหมไม่ฝืดกระตุกเลย1 2 3นะครับ ต่อไปมาที่สะบ้าหัวเข่าเอานิ้วไขว้กัน นะครับมาทำเหมือนกันเขย่ากระตุก1 2 3แล้วไปด้านบนเหนือหัวเข่านะฮะ เขย่ากระตุก1 2 3นะครับต่อไปนะครับต่อไปเรามาค่อม นะครับ โอเคครับผมได้ครับ ได้ครับ นะครับไหนใครเสร็จหรือยังครับถ้าเช็คหัวเข่ากระตุกหรือยัง โอเคครับเอาขาล็อกไว้นะครับเอามือทั้งสองข้าง ล็อกไปที่ใต้หัวเข่า นะครับล็อกประสานกันกระตุกดูให้คนไข้เอามือไว้ที่หน้าท้องนะครับไม่จับอะไรนะครับไว้ที่หน้าท้อง นะครับแล้วลองเขย่าดูคนไข้เผลอดึงขึ้นอึ๊บ ดึงแล้วขยับขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วต่อไปมาที่3จุดตรง ข้อเท้านะครับเรามาเช็คขั้นตอนแรกเช็คข้อเท้านะครับจุดข้อเท้าก่อน นะครับกดประมาณ10วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับโอเค แล้วก็เอาหัวเข่าข้างซ้าย ไปที่จุดที่1กระตุกเข้าหา 1 2 3แล้วไปจุดที่2ขึ้นมานิดนึง เข้าไปนิดนึงกระตุกเหมือนกันจุดที่2นะครับ1 2 3แล้วมาจุดที่3จุดที่3ใช้หัวเข่าอีกข้างหนึ่งนะครับข้างเดียวกับคนไข้นะฮะ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ มือล็อกพร้อมกันกระตุก1 2 3โอเค ต่อไปนะครับเอาหัวเข่าให้คนไข้ยันหัวเข่าเราไว้นะครับ จับข้างซ้ายยกขึ้น นะ ข้างขวา ข้างขวาเลยแล้วก็ล็อกเขย่าดู ฮะ อ๋อ เราเช็คหัวเข่าดู สองข้าง
อุ้ยเก่งจังทำยังไงเนี่ย
ข้างที่ทำนะครับจะลงได้มากกว่าข้างที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ โอเคนะครับไปถึงไหนละได้ยัง โอเคมาต่อกันครับที่ว่าเอาให้คนไข้ยันหัวเข่าเราไว้แล้วก็ยกข้างซ้ายมาก่อนนะครับ จับ กระตุก กระตุกเลย แล้วก็อีกทีนึงจับสองข้างบิดเอานิ้วโป้งบิดขึ้นนะครับบิดขึ้นหน่อย บิดขึ้นกระตุก แล้วดึงนิ้วเท้า ครับต่อไปมาสู้แรงนะครับเราดันขึ้นนะครับให้คนไข้กดลงมา
สู้กันสู้กันเร็ว
ดันขึ้น โอเค เรากดลงให้คนไข้กดดันหัวขึ้นดันเท้าขึ้นกด ทีนี้เราไปด้านซ้ายให้เขามาด้านขวา อีกทีนึงอันนี้เราไปด้านขวาให้เขาไปด้านซ้าย โอเคครับเอาอีกทีนึงขออีกทีนึงครับอีกทีนึง ให้เราดันขึ้นนะครับให้คนไข้กดลงมา เรากดลงให้คนไข้กดขึ้น ต่อไปเราดันไปด้านขวาให้คนไข้ไปด้านซ้าย ต่อไปเราไปด้าน เราไปด้านขวาให้คนไปด้านซ้ายนะครับ โอเค ฮะ โอเคครับต่อไปมาอีกข้างหนึ่ง นะฮะ ข้างหนึ่งหยิบหัวเข่าหยิบเข่า ขึ้นมามือซ้ายจับข้อเท้าสะบัดลง1 2 3ด้านนอก1 2 3ด้านใน1 2 3เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน อะไรไหมให้พี่เลี้ยงช่วยดูนะฮะ โอเคครับต่อไป เอามือสอด ดันเข้าไปกระตุกหน่อยอึ๊บ โอเคครับต่อไปเอาเข่า การเช็คของเข่านะครับ ขึ้นแบบนี้ ทำเป็นรูป11เห็นไหมเขย่าดู ฝืดไหมไม่ฝืดกระตุกลง1 2 3ต่อไปเป็นลงมาที่สองนะครับไขว้กันที่ใต้สะบ้าของเข่า สามารถกระตุก1 2 3ทีนี้ไขว้กันเหนือหัวเข่า1 2 3 ต่อไปนะครับมาที่ล็อกข้อ เอามือ นะครับ ขึ้นสองข้างนะครับขึ้นสองข้างเลยล็อกไว้ระวัง ในตอนดึงนะครับให้เราระวังนะครับอย่าไปก้มมากนะครับเวลาเราดึงหัวเข่าก็จะอาจจะโดนอกเราได้อาจจะให้ทำให้บาดเจ็บนะครับ เสร็จแล้วเรามือประสานกันใต้ บริเวณจุดเวยจงนะครับเขย่าดูให้คนไข้เอามือที่หน้าท้องนะฮะ คนไข้เก่งไหมไม่เก่งกระตุกเลย
ไม่สุด
โอเค นี่เรามาเช็คหัวเข่ากันดูเช็คหัวเข่ากันมา ไหวเซ เช็คดูอื้อ อ๋อ โอเคครับต่อไปนะครับมาที่ข้อเท้า เช็คจุด ที่ข้อเท้านะครับ กดไป10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อเมื่อกี้ผมลืมท่าไปท่าหนึ่งที่ว่ายืด อะไรนะเอ็นร้อยหวายที่พระอาจารย์บอกนะ ยืดหน่อยยืด โอเค ต่อไปนะครับเอาหัวเข่าด้านขวาขึ้นมา เอามือขวาล็อกไว้มือซ้ายจับกระตุก หนึ่ง โอ้โต๊ะนู้นเตียงนู้นนี่สุดยอดเลย 2 3จุดที่2จุดที่2ขยับขึ้นมา ครับ1 2 3นะครับโอเคต่อไปเอาหัวเข่าข้างซ้ายนะครับ หัวข้างซ้าย ทับขึ้น ให้ถ้าพี่ไม่ถนัดให้พี่หันเนี่ย ให้หันมา เนี่ยครับหันมา แล้วกระตุกก็เลย1 2 3 โอเคนะครับไหนเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง ต่อไปต้านแรง ต้านแรงกันนะครับเดี๋ยวเราดันอ๋อใช่เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนหัวเข่าให้เขายันเราไว้ ให้เขายันเราไว้ข้างซ้าย อันนี้เป็นข้างขวาข้างขวาครับพี่ข้างขวา มือขวาจับส้นเท้ามือซ้ายจับด้านบนเขย่าหน่อย กระตุกตึงไหมไม่ตึงกระตุกเลยตึ๊บ แล้วก็เอานิ้วโป้งขึ้นมาจับด้านบน แบบนี้ แบบนี้แล้วงัดหัวขึ้นมา กระตุก ตรงนี้นะครับใครที่ข้อเท้าพลิกข้อเท้า เป็นข้อเท้าปวดนะฮะถ้ามันลั่น แล้ว ลั่นหายเลยนะครับเสร็จแล้วดึงหัวข้อดึงหน่อยดึงนิ้วหน่อย โอเค สุดท้ายเรามาต้าน ต่อไปต้านกันนะครับให้เราดันขึ้น ดันขึ้นให้เขากดลงมาต้านกัน ต่อไปเรากดลงให้เขากดขึ้น ต่อไปเราไปด้านซ้ายให้เขาไปด้านขวา เราไปด้านขวาให้เขาไปด้านซ้าย ครับอีกทีหนึ่งเราดันขึ้นให้เขากดลงมา เรากดลงให้เขากดขึ้น เราไปด้านซ้ายให้เขาไปด้านขวา เราไปด้านขวาให้เขาไปด้านซ้าย โอเคนะครับหลังจากนี้ เช็คเข่า สุดท้ายเช็คเข่าเช็คเข่าอีกทีนึง จะขึ้นได้มากกว่าตอนแรกนะครับ ทีนี้เข่าก็จะเท่ากันแล้ว ต่อไปไม่กระตุกแล้วครับ กระตุกไปตอนที่เรา หลังจากที่เราดึง ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง แบมือข้างๆเราทำได้ เราทำได้เราทำได้เราทำได้
วันนี้มีใครบาดเจ็บไหมครับ มีไหม บาดเจ็บที่แบบว่านอนไม่หลับเลยอะ เป็นอะไรหันคอไม่ได้ ขึ้นมา เป็นอะไร ใช่ไหม อ๋อ โอเค อ่ะเดี๋ยวแป๊บ